โควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับกำลังระบาดอย่างหนักในจีน กับมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสหรัฐอเมริกาบราซิล จีนที่ว่าดีแล้วตอนนี้สายพันธุ์ใหม่ก็กลับมาแพร่ระบาดในประเทศจีนด้วยนะครับในประเทศไทยเริ่มเปิดประเทศเป็นวันแรกนะความเสี่ยงกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศต่างประเทศวันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่กันนะครับไม่ได้อยู่ในสตูดิโอเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวสักครู่ประเด็นที่น่าสนใจทั้งเรื่องโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ต่างๆยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ มาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์โฆษกคนดังทำเนียบขาวฉีดวัคซีนครบแล้วติดโควิด สิบเก้า นะฮะปรากฏว่าเจอโจไบเดนหนสุดท้าย ไม่กี่วันนะฮะก่อนหน้านี้ เจนซีกานะครับเลขาธิการฝ่ายสื่อมวลชนทำเนียบขาวมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกนะครับเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาจากคำแถลงของเธอ พร้อมเผยเธอเจอกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับครั้งสุดท้ายในวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ซากีวัย สิบสอง ปีเน้นย้ำว่าเธอฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และมีอาการแค่เล็กน้อยเล็กน้อยนะครับพร้อมยืนยันเธอและก็ประธานาธิบดีนั่งอยู่กลางแจ้งเว้นระยะห่าง หก ฟุตหรือ หนึ่ง เมตร หนึ่งจุดแปด เมตร และสวมหน้ากากนะครับระหว่างที่พบเจอกันเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคมขณะที่บุคคลใกล้ชิดเรื่องนี้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าไบเดน มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบนะครับเมื่อ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกานะครับเลื่อนอนุมัติฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นาให้กับเยาวชนนะครับขอเวลาประเมินความเสี่ยงนะครับเรื่องหัวใจอักเสบก่อน โมเดอร์นานะครับบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพสัญชาติสหรัฐอเมริกา เปิดเผยนะครับเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาว่าเจ้าที่อเมริกันเลื่อนการอนุมัติฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับเยาวชนนะครับขอเวลาเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเมินที่ ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะก่อความเสี่ยงเรื่องกล้องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ สำหรับสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาหรือ เอฟ ดี เอ นะครับได้ แจ้งมายังโมเดอร์นาว่าหนทางหน่วย ว่าทางหน่วยงานจำเป็นจะต้องใช้เวลาเพิ่มเติม ในการประเมินและวิเคราะห์นะครับ ระหว่างประเทศ เมื่อเร็วๆนี้เกี่ยวกับความเสี่ยงเรื่องกล้ามเนื้ออักเสบนะครับหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นานะครับซึ่งโมเดอร์นาได้ระบุแบบนั้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะโลก <coughs> ลำลึกนะครับ การอาลัยผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า นะครับด้วยความลึกซึ้งจับใจขณะที่สถิติ ปรากฏว่าพุ่งทะลุห้าล้านรายนะครับณวันฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวน ผู้วายชนด้วยเชื้อโควิด สิบเก้า ยังทวีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในประเทศต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกากับอินเดีย และยอดตายรวมทั่วโลกนะพุ่งทะยานนะครับเข้าเลขห้าล้านรายนั้นบราซิลมีส่วนอยู่ด้วยอย่างมากมาย เพราะเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตนะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับเป็นอันดับสามดังนั้นในวันฟ้าใสแจ่มกระจ่างนะครับสิบห้าตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด บริเวณอาคารรัฐสภาของบราซิลในกรุงบราซิเลียนนะครับชาวบราซิลลุกขึ้นมาร่วมกันกิจกรรมนะครับต่อต้านรัฐบาลที่ล้มเหลวในการแก้ไข ป้องกันปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้ประชาชนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เสียชีวิตกันอย่างมหาศาลรวมมากกว่า หกแสน คนภายในภาพนะครับ เฟอร์นันดา บราโวครุสนะครับคนกลางนะครับและคุณแม่ขวาได้เข้าร่วมประท้วงต่อต้าน เชิงสัญลักษณ์นะครับด้วยการปักธงสีขาวโดยในตอนหนึ่งหลังจากที่ปักธงสีขาวที่เธอบรรจงจารึกนามของคุณพ่อผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับเฟอร์นันดาอดไม่ได้ที่จะล่ำไห้ถึงคุณพ่อ ผู้ซึ่งเธอเชื่อว่า น่าจะมีอายุยืนยาวไปอีกหลายสิบปีหากไม่เกิดโรคระบาดรุนแรงที่ป้องกันได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะคนร้ายอ้างตัวเป็น ตาลิบันนะครับบุกเข้าทำการโจมตีงานแต่งในอัฟกานิสถานนะครับสั่งให้หยุดเล่นดนตรีก่อนกราดยิงสังหารไปทั้งหมดสามศพ กลุ่มมือปืนอ้างว่าเป็นกลุ่มตาลิบันทำการโจมตีงานแต่งแห่งหนึ่งทางตะวันออกของอัฟกานิสถานนะครับสั่งให้หยุดเล่นดนตรีก่อนกราดยิงสังหารผู้คนอย่างน้อยสามรายและได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนจากการเปิดเผยของรัฐบาลเมื่อ สามสิบ ตุลาคมกลุ่มตาลิบันก็เป็นกลุ่มองค์กรที่ ค่อนข้างจะเคร่งเรื่องของศาสนานะครับในขณะที่ไล่ออกหนุ่มส่งของอเมซอนนะครับถูกจับได้พาสาวชุดดัตติ้วขึ้นหลังรถนะครับ คนขับรถนะครับสินค้าคนหนึ่งของบริษัท Amazon ในฟลอริดาสหรัฐอเมริกาถูกไล่ออกจากงานนะครับหลังปรากฏคลิปวิดีโอหญิงสาวชุดรัดติ้วกำลังลงจากรถขนส่งของเขา ภาพที่ผมกระพือการคาดเดาไปต่างๆนานานะครับหลายคนเชื่อว่าเป็นรูปแบบของ Sex Drive นะครับบางส่วนเขียนติดตลกฮะคนขับแค่โชว์พัสดุของเขาให้เธอดูนะครับและสินค้าจะมีการส่งอีกเก้าเดือนข้างหน้าอ้างถึงเวลาของการตั้งครรภ์ นะครับคลิปวิดีโอนะครับเป็นที่อื้อฉาว นะครับเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์ดึงดูดคนไปดูถึง สิบเอ็ดจุดสาม ล้านวิว นะครับนับตั้งแต่โพสต์บน TikTok ในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับคลิปวิดีโอมีความยาว สิบเอ็ด วินาทีถูกอัปโหลดนะครับเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นภาพคนขับรถสินค้าของ Amazon รายหนึ่งนะครับกำลังเปิดประตูรถตู้ของเขาโดยมีสาวผมบรอนซ์นะครับในชุดรัดติ้วค่อยๆก้าวลงมาและเดินจากไป นะครับผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์อีกคนเขียนว่าพัสดุมีการส่งมอบอีกเก้าเดือนข้างหน้านะสุดท้ายพนักงานก็ปรากฏว่าถูกไล่ออกทันทีสำหรับ Amazon นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกา นะครับก็ยังไม่มีจุดประสงค์แอบแฝงจะมอบโควิด สิบเก้า ให้กับไต้หวันเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า ล้านโดส สหรัฐอเมริกากำลังจะมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับให้กับไต้หวัน อีก หนึ่งจุดห้า ล้านโดสนะครับเจ้าที่ระดับสูงของรัฐบาลอเมริกันรายหนึ่งเปิดเผยกับรอยเตอร์ เพิ่มตัวเลขนะครับที่วอชิงตันบริจาคให้ไทเปจำนวน สี่ ล้านโดสในขณะที่เกาะ ปกครองตนเองแห่งนี้กำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างจีนอย่างหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆ การส่งมอบวัคซีนวัคซีนของโมเดอร์นาอิงค์นะครับชุดใหม่ จะเดินทางออกจากลุยส์วิกนะครับรัฐเคนตักกี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมบนเที่ยวบินของสายการบินไชน่าแอร์ไลน์ แห่งไต้หวันนะครับเจ้าหน้าที่มีการระบุแบบนั้นนะฮะจริงๆแล้ววัคซีนที่มีการบริจาคโดยส่วนใหญ่ก็เป็นวัคซีนที่ใกล้จะหมดอายุแล้วสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากที่องค์การอนามัยโลก ออกมาระบุว่าประเทศมหาอำนาจมีการกักตุนวัคซีนไปมากกว่า หนึ่งถึงสองพัน ล้านโดสนะครับในขณะที่ Boeing มีการส่งมอบเครื่องบินเพิ่มเติมนะเป็นเครื่องบินเชื้อเพลิงทางอากาศนะเป็นการส่งมอบเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศนะครับ เค ซี สี่สิบหก เอ นะครับลำแรกให้กับญี่ปุ่น Boeing ผู้ผลิต อาอากาศยานยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาส่งมอบเครื่องบิน เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศฮะ เค ซี สี่สิบหก เอ ให้แก่กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น โดยถือเป็นลำแรกที่โบอิ้งส่งมอบให้แก่ลูกค้านะครับ ที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกาท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในเอเชียตะวันออกที่ทำให้ญี่ปุ่นหันมาทุ่มงบประมาณด้านป้องกันตัวเองมากขึ้นนะหลังจากที่ญี่ปุ่นไปเป็นศัตรูกับจีนและก็อยู่ภายใต้อาณัติของสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่รถไฟชนกันทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ ผู้ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคน นะครับ เกิดเหตุนะครับรถไฟสองขบวนชนกันบริเวณอุโมงค์ฟิชเชอร์ตันนะครับที่เมืองฟาบรีนะฮะทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษนะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนับสิบคนโชคดีไม่มีผู้เสียชีวิต นะครับในญี่ปุ่นฮะปรากฏว่าคิชิดะนะครับนำพรรค แอล ดี พี คว้าชัยชนะครองเสียงเลือกตั้ง มากที่สุดฮะในรัฐสภาของญี่ปุ่น พรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ แอล ดี พี ของญี่ปุ่นคว้าชัยชนะในศึกเลือกตั้งนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมได้ครองเสียงข้างมากในสภาได้สำเร็จ ตามที่คาดหวังซึ่งถือว่าเป็นการเปิดทางให้นายกรัฐมนตรี ฟูชิโอะ คิชิดะนะครับสามารถเดินหน้าภารกิจนะครับควบคุมโรคโควิด สิบเก้า รวมไปถึงพลิกฟื้น นะครับเศรษฐกิจของแดนอาทิตย์อุทัยฮะซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดขึ้นเพราะว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้เป็นการประกาศยุบสภา นะครับในขณะที่หนุ่มปั่นจักรยานเข้าเส้นชัย เจอคนข้ามถนนฮะอย่างกระทันหันอดได้แชมป์นะครับแถมยังความจำเสื่อมอีกนะครับ นะเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนะฮะปรากฏว่านักปั่นจักรยานคนหนึ่งกำลังเร่งความเร็วเพื่อเข้าสู่เส้นชัยเป็นคนแรกจู่ๆคนเดินวิ่งถนนตัดหน้าระยะประชันชิด ทำให้เขาล้มคว่ำไปทั้งคู่แต่ฝ่ายนักปั่นอาการหนักถึงขั้นความจำเสื่อมเลยทีเดียว นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในระหว่างจัดการแข่งขันแคนาดา เป็นที่แคนาดาฮะบริเวณเกาะแห่งหนึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะ คาเนรีในสเปนเมื่อ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา คลิปวิดีโอฮะซึ่งปรากฏว่าถูกบันทึกไว้นะครับและเห็นว่านักปั่นจักรยานรายนี้กำลังเร่งความเร็วเพื่อเข้าสู่เส้นชัยหลังปั่นมาเป็นระยะทางถึง แปดสิบแปด กิโลเมตรโดยมีผู้ชมนับร้อยยืน เรียงรายอยู่ข้างทางนะครับแล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งฮะก็ปรากฏว่า กระโดดข้ามถนนแต่แล้วกลับมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะนึกจะข้ามบ้าง และเดินไปถึงกลางถนนก็ นักปั่นคนแรกมาถึงพอดีทำให้ถูกชนโครมอย่างจังนะครับจนถึงขณะนี้ยังไม่ชัดว่าหญิงคนดังกล่าวตัดหน้าจักรยานด้วยเหตุผลใดนะครับบางรายบอกว่าเธอแค่อยากจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเองฮะซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เรื่องของโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าตอนนี้สวนสนุกดิสนีย์ในเซี่ยงไฮ้นะครับของจีนประกาศเปิดประตูเข้าสวนเย็นวันอาทิตย์นะครับประกาศให้คนอยู่ด้านในตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนออกมานะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสุดสัปดาห์ในช่วงวันฮาโลวีน นะครับบนพบสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นะครับในเซี่ยงไฮ้และก็ดิสนีย์ทาวน์ประกาศปิดประตูสวนในช่วงค่ำ ขณะที่ยังมีผู้ชมอยู่ด้านในแต่เครื่องเล่นอยู่ด้านนอกยังเปิดให้บริการตามปกติ พร้อมกันนั้นได้ออกคำสั่งให้บรรดานักท่องเที่ยวต้องตรวจหาโควิด สิบเก้า ก่อนออกนะครับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี สื่อของสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ในเซี่ยงไฮ้นะครับได้มีการเปิดเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมประกาศปิดการให้บริการสวนสนุกส่วนของ สวนสนุกดิสนีย์เซี่ยงไฮ้และดิสนีย์ทาวน์แต่ยังเปิดให้ในส่วนของเครื่องเล่นด้านนอกเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับในช่วงเวลาค่ำคืนในช่วงวันเฮโลวีนที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงหนักอย่างต่อเนื่องนะครับทั่วโลกการเสียชีวิตนี้มีมากกว่า ห้า ล้านราย นะครับที่ตายอย่างต่อเนื่องอันดับหนึ่งยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาอันดับสองเป็นบราซิลแล้วก็ตามมาด้วยอังกฤษไทยก็อยู่ที่ระดับยี่สิบกว่าๆนะฮะก่อนหน้านี้ก็อยู่อันดับที่ยี่สิบสี่หลังจากที่ อยู่อันดับไปปลายร้อยกว่าตอนนี้ถีบตัวขึ้นมานะครับแล้วก็เบาบางลงไปถอยเบาบางลงไป นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับหลายๆประเทศโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ย นะครับก็ยืนยันจะมีการเปิดประเทศในประเทศไทยก็มีการยืนยันเปิดประเทศเช่นกันในสหรัฐอเมริกามีการเปิดประเทศแบบไม่มีเงื่อนไข นะครับใครก็ได้สามารถเดินทางเข้าไปในสหรัฐอเมริกาและสามารถฉีดวัคซีนในสหรัฐอเมริกาได้ฟรี ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับในญี่ปุ่นก็มีการยุบสภาแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ เกิดขึ้นนะครับอีกเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์แปลกๆฮะสำหรับหนุ่มอเมซอนฮะที่พาสาวไปขึ้นหลังรถใส่ชุดรัดติ้วปรากฏว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ สุดท้ายบริษัทต้องสั่งนะครับให้พนักงานดังกล่าวพ้นออกจากหน้าที่ทันทีฮะโดยภาพรวมโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับกำลังระบาดอย่างหนักในจีน กับมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสหรัฐอเมริกาบราซิล จีนที่ว่าดีแล้วตอนนี้สายพันธุ์ใหม่ก็กลับมาแพร่ระบาดในประเทศจีนด้วยนะครับในประเทศไทยเริ่มเปิดประเทศเป็นวันแรกนะความเสี่ยงกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดดร้อนร้อนมาทิ้งนครสลับเดือเมฆาทอแสงเรืองอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดดร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม ที่สันเจ The golden sunlight turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. Till sundown, the morning color dancing sunbeam. Bright shines on in my heart's dream. After one I love at sundown. The birds come to find it, a P C P and Q. The white world sings to rest, and so do I answer you. Till sundown is when the things the sun comes twilight. There is time a crystal clear night. Happy be my love at sundown.
โอ้ยยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง เอาเย็น ก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป